สวัสดีค่ะ มากินต้มเลือดหมูร้อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่ใส่หม้อโป๊ะนะคะร้อนๆเลย ซดน้ำเอานะ แล้วก็มีเนื้อนะคะ เราใส่ผักไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินกันได้เลยจ้า นี่ค่ะ อันนี้คือเราเอาทุกอย่างใช่ไหม มันก็จะมีทุกอย่าง มีตับ ใส่พริกไปเปรี้ยวๆหน่อย มันก็จะอร่อยแล้วค่ะ จะซดไม่ได้ค่ะ มันร้อน ซดน้ำร้อนๆเลย กินกันได้เลยค่ะ มันร้อนๆนะคะ อร่อยอร่อยไปด้วยนะคะ กินไปด้วยนะคะ ต้องเอาหม้อออกตรงนู้นนะคะ เพราะว่ามันร้อน อุ๊ย อร่อย อร่อยนะ ร้องกันปุ๊บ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 เลยค่ะ กินกันนะคะ เดี๋ยวพอก่อนนะคะ ดึงปลั๊กออก เดี๋ยวจะเดือดมาก ร้อนมาก นี่ค่ะ หมูสับด้วย มากินกันค่ะ ต้องเค็มมาก ซดน้ำให้มันร้อนๆตอนนี้มันกำลังร้อนอยู่ค่ะ ชมหนังไปด้วย ร้อนค่ะร้อนมาก ต้องปิด ดึงสายปลั๊กก่อนนะคะที่มันทำให้เดือดมันจะได้ไม่ร้อน กินได้หลายเวลาใส่หม้อโป๊ะ น้ำร้อนอยู่ ถ้ากินแบบนี้นะคะน้ำก็ต้องร้อนนะคะ ต้องร้อน ยาหอม ตรงนี้ดีกว่า เอายาหอมมาโชก มีประโยชน์ เรียกว่ามันมีเลือดนะคะมีเลือด มีเลือด กินข้าวหนึ่งถ้วย ใส่ผักไปมันก็ยุบเลยแหละ กินกันนะคะ กินอร่อย โอ้ย อร่อยประทับใจซอส ต้องใส่กินวิขาด นี้ไปนิดนึง พอแล้ว ขอเหยาะ เหยาะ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  กินแบบนี้มันจะอร่อยนะจะบอกให้ ร้อนๆอุ่นๆนะคะ ถ้าใครกินเผ็ดก็ใส่พริกป่นไปค่ะ แม่ กินแบบนี้มันโล่งคอ อร่อยถึงใจ ร้อนอุ่นๆ กำลังเข้มข้นกำลังอร่อยนะคะ อร่อย สดชื่นโป่งโป่ง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีบุญรักษานะคะ พระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทานให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ากำลังอร่อยแล้วก็ รสชาติ เข้มข้นจากนี้ ร้อนร้อน ร้อนๆกินไม่ร้อนมากนะคะ เราอุ่นแล้วเขาก็ร้อนนะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอให้พบสิ่งที่ดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ